ของเยาวชนไทยนะคะ ซึ่งทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะ ตอนนี้นับถอยหลังที่จะพร้อมส่งใจเชียร์เยาวชนเชียงใหม่ ให้เป็นตัวแทนประเทศไทยสู่การแข่งขันระดับเอเชีย ในงาน WorldSkills Asia Abu Dhabi สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ที่ศูนย์การเรียนรู้การเขียนโปรแกรมและนวัตกรรมหุ่นยนต์ ถนนมหิดล อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายพิเชษฐ์ทองพันธ์ รองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน พร้อมกับนางณัฐมน ปัทมสุคน ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบเก้า เชียงใหม่ เข้าเยี่ยมให้กำลังใจเพื่อมอบอุปกรณ์ในการฝึกซ้อม และให้คำแนะนำข้อปฏิบัติตน รวมไปถึงแนวทางในการเตรียมตัวแข่งขันฝีมือแรงงานเอเชียครั้งที่สอง ที่กรุงอาบูดาบีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ระหว่างวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ ภายใต้การดูแลของอาจารย์ นายภูมิศักดิ์เวชกามา ผู้เชี่ยวชาญประจำสาขาค่ะ
ค่ะสำหรับเยาวชนจังหวัดเชียงใหม่ตัวแทนประเทศไทยนะคะได้เข้าแข่งขันในสาขาหุ่นยนต์เคลื่อนที่ก็ประกอบไปด้วยนายภัคพลปรีชาวนาและนายลูค่าชนกันบอลนะคะซึ่งทั้งคู่ค่ะก็เพิ่งคว้าเหรียญเงินจากการแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนครั้งที่ สิบสาม ที่สาธารณรัฐสิงคโปร์เมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาด้วยนะคะและรอบนี้ค่ะเยาวชนทั้งสองคนก็ได้ทำการบ้านเพื่อจะเก็บทุกประสบการณ์มาวิเคราะห์จุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเองจากการแข่งขันในรอบที่ผ่านมาเพื่อนำไปพัฒนาศักยภาพให้สูงขึ้นและเตรียมพร้อมเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันในระดับเอเชียที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะซึ่งก็เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะจากรองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะ
การไปเอเชียเนี่ยก็คือเพิ่มกระดูก ให้มันแกร่งขึ้นก็คือมีเวทีให้น้องซ้อมอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็จะเป็นใหญ่ขึ้นกว่าอาเซียนก็คือถ้าได้เอเชียเข้ามาเนี่ยก็อย่างไรก็ตามเป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับซึ่ง ถ้ามันได้เหรียญมาก็ประเทศไทยก็จะ ได้ประกาศให้ทางเอเชียรู้ว่าบ้านเราก็จะมีเยาวชนหรือน้องที่มีทักษะฝีมือเนี่ยไม่ได้น้อยหน้าใครนะครับ
สำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะคะ จัดขึ้นที่กรุงอาบูดาบี ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ ซึ่งทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็ได้จัดส่งทั้งหมด แปด สาขาค่ะ ประกอบด้วยสาขาการแต่งผม หุ่นยนต์เคลื่อนที่ เทคโนโลยีระบบทำความเย็น การเขียนแบบวิศวกรรมเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์ กราฟิกดีไซน์ เทคโนโลยีงานเชื่อม แฟชั่นเทคโนโลยี และสาขาเทคโนโลยีเว็บค่ะ